ครับยินดีต้อนรับสู่ Spirit Fight Channel
เฮ้ยเมื่อกี้มองหน้ากูเหรออยากมีเรื่องใช่ไหม
ครับถ้าตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คุณจะเอาตัวรอดยังไงเชิญติดตามในคลิปเลยครับ ครับในหลายสถานการณ์ที่เราไม่อยากจะมีเรื่องแต่ก็ถูกกดดันจนได้นะครับ เราจะเอาตัวรอดได้ยังไงนะครับก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าพฤติกรรมของคนที่จะเข้ามาทำร้ายนะครับมีอะไรบ้างนะครับสังเกตว่าคนที่มีอารมณ์นะครับอยู่ในโซนสีเหลืองนะครับเหลืองคือต้องระวังแล้วนะครับจะมีลักษณะก็คือ1นะครับเคลื่อนไหวพรวดพลาดนะครับเข้ามาหาเรานะครับอันที่2นะครับสายตานะครับสายตาเขาจะจ้องมองนะครับแล้วก็เขม็งมากกว่าปกตินะครับอันที่3ก็คือนะครับเสียงนะครับเสียงจะมีความก้าวร้าวนะครับใช้เสียงโทนต่ำแล้วก็กระแทกเสียงนะครับอันที่4นะครับกล้ามเนื้อนะครับบางคนจะมีอาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับมีการกำหมัดมีการชี้นะครับมีการขู่คุกคามนะครับทั้งหมดเหล่านี้เป็นทรายของการคุกคามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราไม่อยากมีเรื่องนะครับเมื่อคนที่เข้ามาทำร้ายเนี่ยเข้ามาใกล้อยู่ในระยะนะครับเราทำอย่างแรกก็คือการเว้นถอยห่างออกมานอกระยะนะครับเช่นนะครับจะสังเกตว่านะครับผู้ที่เข้ามาคุกคามนะครับเขายืนอยู่ในระยะที่ใกล้ขึ้นกว่าปกตินะครับเราจะไม่รู้สึกปลอดภัยใช่ไหมครับอย่างแรกที่ทำคือการสร้างระยะให้ยืนอยู่ในจุดที่ปลอดภัยก็คือการถอยออกมานะครับอย่างที่2นะครับหลังจากที่ถอยแล้วนะครับเราไม่มั่นใจว่าเขาจะเข้ามาทำร้ายเราตอนไหนถูกไหมครับสิ่งที่สำคัญคือการกาดนะครับทีนี้การกาดเนี่ยมันวัดกันตรงนี้ครับระหว่างคนที่เข้ามาเตรียมทำร้ายเรากาดด้วยท่าเตรียมพร้อม 100% นะครับพี่ครับผมไม่อยากมีเรื่องอย่าเข้ามาเราคุยกันดีกว่าครับกับพี่ครับผมไม่อยากมีเรื่อง เราคุยกันดีกว่าครับ ความแตกต่างรู้สึกได้ไหมครับนะครับจะสังเกตเห็นว่าการในการต่อสู้นะครับสามารถที่จะทำให้ซอฟต์หรือนิ่มนวลลงได้ด้วยการแบมือนะครับเรากำหมัด อารมณ์หนึ่งนะครับเราแบมือก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับแล้วก็การแบบลักษณะของคนไทยนะครับนะก็คือการไหว้ผมไหว้แล้วครับพี่อย่าทำอะไรเราคุยกันดีกว่านะครับมันจะทำให้สถานการณ์เนี่ยนะครับจากรุนแรงนะครับลดระดับลงเป็นเบาลงได้นะครับด้วยการกาดนะครับอันนี้เป็นกฎข้อที่1ครับในสถานการณ์เมื่อกี้ในทางกลับกันนะครับถ้าเหตุการณ์มันไม่ได้เบาลงนะครับผู้คุกคามเนี่ยหมายที่จะทำร้ายให้ได้นะครับเขาตบเขาชกมาเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะใช้การ์ดที่อยู่ในระดับเตรียมพร้อมอย่างเงี้ยนะครับในการผลักนะครับผลักนะครับอกผลักหน้าได้นะครับหรือแม้กระทั่งว่า คู่ต่อสู้นะครับตบมานะครับเราสามารถที่จะใช้มือที่บล็อกอยู่เนี่ยปิดปัดป้องได้นะครับสามารถที่จะกระแทกนะครับแอทแทกเอาคืนได้นะครับครับในขณะที่อีกการ์ดหนึ่งนะครับเป็นลักษณะการไหว้นะครับในขณะที่ไหว้ปั๊บเนี่ยจะสังเกตว่ามือนะครับอยู่ในระดับที่บังใบหน้ากับบังหน้าอกนะครับอยู่ในลักษณะที่พร้อมที่จะใช้งานนะครับเมื่อมีการทำร้ายนะครับเราสามารถที่จะใช้มือนั้นเนี่ยในการปิดปัดป้องได้นะครับสามารถที่จะเอาคืนได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์หนึ่งนะครับของการการ์ดนะครับด้วยการแบมือและการไหว้ครับ ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับเทคนิคเหล่านี้นะครับสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณได้นะครับถ้าสนใจเรื่องเกี่ยวกับการเอาตัวรอดจากการถูกคุกคามหรือการป้องกันตัวนะครับโปรดติดตามช่องของเรานะครับ Spirit Fight Channel ช่องแห่งการแบ่งปันการเรียนรู้เรื่องการป้องกันตัวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ